มามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับเด้อ <laughs> จวดจวดครับจวดนะครับวันนี้อยู่สวนนะครับ อยู่ไฮ่อยู่สวนนะครับ กินตะลิงปิงนำกันครับผม โอ้ย หน้าตากำลังนอนตื่นนะครับ <laughs> สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อครับผมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ไผมาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับเด้อนะครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเยาวนำเนี่ย โอ้ย จวดอีกแล้วครับจวดอีกแล้ว ลมวีวีครับผม นัวนัวครับนัว โอ้ย สดๆครับตะลิงปิงสดๆ มามาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย แจ่วเด็ดๆครับ โอ้ย ส่วงครับส่วง เพิ่นว่าเอาหน่วยใหญ่กว่านี้เพิ่นว่ามาเดี๋ยวจัดให้ จัดให้ครับจัดให้ จัดให้ครับ จัดให้ อืม อืม น้ำแตกสวยๆเลยครับ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง โอ้ สงวะสงวะ มื้อนี้บ่ได้ออกหมายนะครับ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ออกหมาย บ่ได้ออกหากินนะครับมื้อนี้ ง่วงนอนนะครับมื้อนี้ก็เลยนอนพักนะครับ กินส้มครับ <laughs> โอ้ย โอ้สุดยอดครับ สุดยอด คำใหญ่ๆเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าคำใหญ่ๆนี่ครับเพิ่นว่า นะครับ อืม โอ้ย สุดยอดครับ โอ้ย ส่วง ส่วงครับ ส่วงอยากนอนเลย <laughs> เผ็ดคักขนาดครับบักพริกนี่ มา ลุยครับ ลุย โอ้ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด <laughs> อืม ปลาแดกตวงสุดยอดเลยครับ โอ้ย เป็นจั่งใดน้อคนอยู่ทางกรุงเทพเนาะ มาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทางประเทศลาวนำเด้อครับเด้อ โอ้ย อืม โอ้ย มามาครับ โอ้ย อืม โอ้ น้ำตาแตก <laughs> น้ำตาแตกเลยครับ แก้วแก้วครับ แก้ว โอ้ย ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อที่มาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องเยามาตลอดนะครับผมนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปของน้องเยาก็ขอให้ร่ำรวยสุขสุขคนเด้อนะครับผม <laughs> ร่ำรวยร่ำรวยครับผม ช่วงนี้บักม่วงกำลังหน่วยใหญ่ครับช่วงนี้ แต่มันเอาสลิงติ่งมาฝากนะครับ <laughs> อืม โอ้ย โอ้ย คือสิกินบ่เบิดดอกเนาะครับเนาะ <laughs> สุดยอดดีๆครับผม จะได้ค่ะ พอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับเนาะกินบ่เบิดดอกครับผม <laughs> พอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับน้องเย้านะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ